สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่KP Channel นะ ไอคลิปก่อนเนี่ย KP รู้สึกว่ามันไม่ดังเลยมันไม่รู้มันเป็นอะไรมันทำไมมันไม่ดังอยากเอามาติดตรงเนี้ย จะดังไหมเนี่ยหรือว่าฉันต้องทำงี้ ก็ไม่ได้ป่ะเพื่อนๆตลก บอกให้น้องสาวสั่งให้ก็เงียบกริบนางยุ่งเปล่า โอเค วันนี้ KP จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อก็คือว่า ใครอิจฉาเราค่ะ วันนี้ KP มีเซนส์แบบนั้นนะ แล้วก็รู้สึกไม่ดีทั้งวันเลย ไม่รู้เป็นอะไร อึดอัดอะช่วงนี้แบบเหมือนแบบ หายใจไม่โล่งอก ที่แรกไม่อยากทำหรอกไอ topic เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ negative แล้วมันจะทำให้เราแบบ คิดมาก แต่แบบ แรงมากเลยอะโอเคทำก็ทำ ก็มีสามพายเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ชีวิตนี้ไม่เคยยุ่งแบบนี้มาก่อนเลยอะ KP อะไม่รู้จะบริหารเวลายังไง เพื่อนๆก็เหมือนกัน KP รู้สึก ไปเรามาดูกันดีกว่านะว่าใครเนี่ยอิจฉาคุณ ใครแบบคิดไม่ดีกับคุณ ใครที่แบบว่า เป็นอะไรอ่ะ เขาบอกว่ามีอะไรนะ Devil Eye เหรอ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ กองแรก กองสอง กองสาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆทำสมาธิแล้วก็เลือกค่ะ โอเค เราไปดูกองหนึ่งกันดีกว่า สวัสดีค่ะ คนกรุ๊ปหนึ่ง คนที่เลือกอันนี้นะ เรามาดูกันนะว่าใครเป็นใครที่อิจฉาคุณ ใครที่แบบว่ามี energy ที่ไม่ดี ส่งมาให้คุณ KP ไม่ใช่คนแบบนั้นนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบว่าใครไม่ดีกับ KP แล้ว KP จะแบบว่าช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ไม่ KP ไม่ชอบเสียเปรียบ แต่ไม่ใช่ว่า KP แบบว่า จะไปทำอะไรนะ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามีคนที่แบบว่าคิดไม่ดีกับ KP นะ KP ไม่ขออะไรมาก ขอให้กลับไปหาเขาแค่นั้นเอง แค่นั้นเองจริง ก็ ส่งอะไรมาก็ต้องได้แบบนั้นนะ KP ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้ว เป็นการสั่งสอนเราเป็นบทเรียน โอเคกลุ่มหนึ่งใครอิจฉาคุณ ใครมี energy ที่ไม่ดีกับคุณ ใครที่แบบว่า อยากให้เราแบบ ไม่ได้ดี ขอโทษนะ แปดดาบ คนคนนี้นะ ชีวิตต้องแบบ struggle มากๆอะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย จะไปทำอะไรก็ทำไม่ได้ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นหนี้ เป็นคนที่แบบว่าติดอยู่ใน สถานการณ์ที่แบบว่า แย่มากๆนะในชีวิตเขาตอนเนี้ย เขาก็เป็นผู้หญิงน่าสงสาร คือ เนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย เป็นคนที่แบบว่ามืดแปดด้านไม่ชีวิตแบบ ทำอะไรก็ยังไม่ได้ แต่นางมีเซนส์อะนาง มีของก็ว่าได้ นางมีเซนส์นางมีของ ไม่แน่นางก็อาจฝึก จิตฝึกอะไรอย่างเงี้ย ในการที่แบบว่า จะทำเมจิกอะนะ นางก็มีเซนส์ หรือไม่งั้น ก็เป็นคนที่แบบว่ามาเสแสร้งทำดีกับคุณเหมือนจะมาแบบให้ความแนะนำคุณ เอาความห่วงใยเอาความรักมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ย พีเทนเป็นคนที่แบบ เอาความรักมาให้อ่ะ ด้วยแบบจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่ว่าไม่ เพราะว่า The High Priestess เนี่ยเป็นสองขาวกับดำใช่ปะ เขาแค่แสดงด้านที่ สีขาวให้คุณเฉยๆเนี่ย ด้านนี้ให้ดูเฉยๆเนี่ย สีดำก็ซ่อนไว้ความอิจฉาริษยา Queen of Cup เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนแบบจิตใจอ่อนแอ เป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบว่าเข้าถึงง่าย เป็นคนที่แบบว่า มารยาทดีก็ได้นะ เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบว่าคนอื่นอย่างเงี้ย เป็นคนขี้เห็นใจขี้สงสารอะไรอย่างเงี้ย นางก็จะแบบเข้ามาในรูปแบบที่ว่าขอคำปรึกษา เข้ามาในแบบที่แบบ ทำตัวแอ๊บแบ๊วอะ ทำตัวเซนซิทีฟ ความจริงนางอาจจะเป็นแบบเหมือน ไม่มี คือนางแบบ ไม่มีความพัฒนาในชีวิตหรือแบบอยู่ใน ที่ที่แบบว่า อึดอัดนะ แล้วเขาเห็นแบบคุณแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เขาทนไม่ได้เว้ย เขาทนไม่ได้ เขารู้สึกว่า มันไม่แฟร์หรือแบบประมาณว่าทนเห็นแบบ สิ่งที่คุณได้มามันเหมือนได้มาแบบ ได้อะไรมาแบบง่ายๆอย่างเงี้ย เหมือนคุณไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือทำอะไรก็แบบได้มาเหมือนแบบข้างบนเขาส่งมาให้อย่างเงี้ย คนกลุ่มหนึ่ง โว้ เพราะว่าเขาเป็น Nine of Cups เขายังตั้งตัวไม่ได้จ้ะแล้วคุณเป็น Queen เป็น King of Wands เนี่ย คุณประสบความสำเร็จในชีวิตคุณยืนด้วยขาของตัวเองได้คุณ เป็นคนที่มีกิฟต์อะเป็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จมีความสามารถในการ มีความสามารถในการที่แบบว่าทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะเนี่ยแล้วก็แบบข้างบนให้มาแล้วคุณก็สามารถรับช่วงต่อได้เลยอะไรเงี้ยชีวิตคุณแบบโอเค แต่ส่วนนางเนี่ย Nine of Cups กับหัว เขายัง ยืนด้วยขาตัวเองยังไม่ได้เลยรู้สึกว่ายังตั้งตัวไม่ได้แบบ ยังไม่ใช่ ใครที่แบบว่า ยืนด้วยขาของตัวเองหรือว่าเป็นแบบอิสระ ขนาดนั้น ไม่งั้นก็อาจจะยังแบบเป็นคนที่แบบว่าทำงานอยู่ยังไม่มีอิสรภาพทาง การงานการเงินอะไรเงี้ยต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นหรือว่าบริษัท และทีนี้ได้ <laughs> ยุง Three of Cups เหมือนเขาทนเห็นความสุขของคุณไม่ได้เว้ยเหมือนคุณแบบ ได้เลื่อนขั้นหรือว่าได้ตำแหน่งหรือว่าอะไรที่แบบว่าได้เฉลิมฉลองอะ หรือเหมือนชีวิตคุณมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วนางก็แบบ ถ้วยคว่ำอยู่แต่คุณแบบ แฮปปี้อะไรเงี้ย ต้องไปดูผู้หญิงอะผู้หญิงผมยาวอะ ชอบใส่สีแดงไหมล่ะหรือว่ายังไงเพราะว่ามันไพ่มันเป็นสีแดงอะนะ แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นมา แล้วก็ Wheel of Fortune เหมือนคุณช่วงนี้คุณโชคดีอะแล้วแบบ โชคเข้าข้างตัวคุณคนกลุ่มหนึ่ง เนี่ย เหมือนคุณขออะไรแล้วคุณก็ได้เหมือนคุณอยากได้อะไรคุณก็ได้ชีวิตคุณก็ดูดีไปหมด มันก็เลยแบบทำให้แบบ คนอื่นทนเห็นไม่ได้นะโดยเฉพาะผู้หญิงคนเนี้ยคนที่เป็น energy เนี่ย คนที่ชอบทำเป็นแบบเสแสร้งที่เคพีบอกอะ เพราะว่าเห็นคุณเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาแบบ เหมือนแบบ จริงใจด้วยอะไรเงี้ยเข้ามาแบบ ทำเป็นตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ย มาขอคำปรึกษามา แสดงความรักที่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยระวัง ระวังนางเป็น High Priestess นางมีอีกด้านซ่อนอยู่ เนี่ย observe เป็นคนที่ observer เป็นคนที่คุณคิดไม่ถึงอ่ะ มันอยู่ใกล้ตัวมาก ไม่ต้องไปหาที่อื่น อยู่ใกล้ตัวมาก มันอยู่ใกล้ตัวมาก อยู่ใกล้ตัวมากๆ แล้วก็ unfinished symphony นะ อาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบฟังเพลง ไม่ชอบเรื่องดนตรี จะแตกต่างจากคุณอะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล อยู่ใกล้ๆตัวจ้ะ เพื่อนๆ เป็นพวกที่ชอบทำตัวแอ๊บแบ๊วอะเป็นพวกชอบที่ทำตัวเหมือนแบบว่า innocent อะอะไรอย่างเงี้ย หมดแล้วคนกรุ๊ปหนึ่ง แค่นี้นะคะสำหรับคนที่ขี้อิจฉาคุณอะคนที่อิจฉาคุณอะ แล้วเอาไพ่นี้ดีกว่า แนะนำดีกว่าว่า ข้างบนเขาบอกให้ทำอะไร สำหรับ energy พวกเนี้ย Pretense เขาบอกว่าให้อดทน Your dream are blooming more rapidly than you realize. Still, they need nurturing and pretense. เขาบอกว่าให้อดทนค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณสำเร็จแล้วใช่ป่ะ มันความสำเร็จมันมากกว่านี้อีกคุณคาดไม่ถึงอะ เนี่ย ข้างบนบอกว่าให้คุณอดทน แล้วก็แบบว่าให้ดูแลจิตใจตัวเองดีๆนะ อดทน อย่าไปสนใจอะไรเงี้ย ความฝันของคุณกำลังแบบเบ่งบาน แต่มันมากกว่านี้อีก เขาบอก โอเคนะคะ คนกลุ่มหนึ่ง ให้ดื่มด่ำกับความประสบความสำเร็จของคุณไป ก็ ถ้าเป็นไปได้นะ การปกป้องตัวเองนะ เคพีก็รู้สึกว่าเราน่าจะมี ของดีเนาะ ในการที่แบบว่าปกป้อง energy พวกนี้ไม่งั้นก็ เดี๋ยว เคพีเอาลิงก์เพลงข้างล่างนะ ที่เกี่ยวกับ protection น่ะ หมายถึงว่าเรานั่งสมาธิแล้วก็เราขอให้ ไกด์ของเราหรือว่าแบบ สปิริตของเราหรือว่า ancestor ก็ได้ช่วยปกป้องคุ้มครองเรานะ โอเคนะจ๊ะ คนกลุ่มหนึ่ง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอเค สวัสดีค่ะ คนกลุ่มสอง อันนี้นะ คนที่เลือกนี้นะ มาดูนะว่าใครอิจฉาคุณ ใครอิจฉาคนกลุ่มสองคะ ใครอิจฉาคนกลุ่มสอง โอ้ Five of Cup คนที่เพิ่งผิดหวังในความรัก หรือว่าคนที่แบบว่ามีปัญหาครอบครัวนะ คนที่แบบว่า เพิ่งผิดหวังมาหมาดๆอ่ะ ไม่รู้ดิ คนที่แบบ อาจจะผิดหวังเรื่องความรัก โดนแฟนบอกเลิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ เป็นคนที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนะ เนี่ย ผู้หญิงผมยาว หุ่นดี หน้าตาสวย หรือไม่นั้นก็โดนสามีบอกเลิก หรืออะไรสักอย่าง นี่แหละ เนี่ย The Hierophant กลับหัว หรือสามีเพิ่งเลิกกับเขาไป เนี่ย เหมือนเขามีปัญหา เนี่ย Four of Cups คนที่แบบ ผิดหวังเรื่องความรักอยู่นะ จริงๆ เนี่ย ผิดหวังเรื่องความรักอยู่ มาหมาดๆ เหมือนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อาการหนัก แล้วเขาอิจฉาคุณเรื่องอะไรล่ะ คนกรุ๊ปสอง โอ้ ความสามารถของคุณเลย Magician Knight of Swords คือเหมือนคุณอาจจะเป็นไทป์ที่แบบเป็นผู้นำอะนะ เป็น Magician หมายถึงว่าทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง เป็นคนที่มากความสามารถแบบ เป็นคนที่แบบว่า มีความรู้ เป็นคนที่ อยากได้อะไรก็เสกเอาอะ พูดตรงๆ เป็นคนที่แบบ มีความกล้าด้วย แต่รู้สึกว่าคนที่อิจฉาคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่แบบว่าไม่กล้า เป็นคนที่แบบ ไม่บ้าดีเดือดเท่ากับคุณอะ อันนี้ควรจะเป็นคนลุย คนพูดตรง แต่คนคนนี้จะเป็นคนแบบ เงียบๆ คนที่อิจฉาคุณนะ จะเป็นคนแบบเงียบๆ คิดแบบ แต่น่ากลัว Queen of Wands ไม่งั้นก็มีผมสีแดงนะ แล้วก็อาจจะเลี้ยงแมว เป็นคนที่เซ็กซี่อ่ะ คนที่อิจฉาคุณอ่ะ เป็นคนที่แบบ เนี่ย เจ้าเล่ห์อ่ะ เป็นคนที่แบบว่า ไม่ซื่อตรงอ่ะ เป็นคนที่แบบคบยาก เนี่ย เป็นคนที่เลิกกับแฟน เป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟน หรือว่ามีปัญหาครอบครัว The Lover กับหัว คุณอาจจะได้แบบ หรือไม่งั้นนะ เคพีรู้สึกว่าคุณอาจจะได้แฟนที่ดีอ่ะ คนที่แบบดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ย คนที่มาจากแดนไกล มาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบ อิจฉาคุณอะนะว่าแบบ ทำไมแบบ ความรักดีจังเลยทำไมผู้ชายมาหาถึงที่อะไรเงี้ยแต่กับเขาทำไมไม่ได้ เนี่ย เหมือนคุณเป็นอันเนี้ย Treasure Island เนี่ยเหมือนเห็นเต่าปะ เต่า มีสมบัติอยู่บนหลังเต่า แล้วแบบตัวคุณก็ไม่รู้อ่ะเหมือนตัวคุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งหรือแบบตัวเองมีแบบอะไรที่แบบดีอะไรอย่างเงี้ยตัวเองก็ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะหมายถึงคนกลุ่มสองเนี่ยแต่คนอื่นเขาเห็นโดยเฉพาะคนที่อิจฉาคุณเนี่ย เขาเห็น เขาจ้องอยู่ เต็มไปด้วยความรักแหละเหมือนคุณน่ะประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งเรื่องความรักแล้วก็ เรื่องการเงิน เหมือนอาจจะมีหนุ่มมาคุยเยอะหรือแบบ เนี่ยโดยเฉพาะ energy เนี่ย Nine of Swords เนี่ย เหมือนอาจจะมีคนแบบจากต่างประเทศอะนะมา เนี่ย not for you นางก็พร่ำบอกว่า คนคนนี้หรือแบบสิ่งที่คุณแบบมีเนี่ย สมบัติอะไรมากมายที่ผู้ชายคนนี้จะเอามาให้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะด้วยเงินด้วยแบบหรือว่าเขาอาจจะมาขอคุณเนี่ย มันไม่ใช่ของคุณหรอกอย่างเงี้ยคนกลุ่มสอง แซ่บปะคนที่อิจฉาคุณอะ not for you อีว่า จะทำอะไรอะ ไปให้ไปดูนะแต่คนผู้หญิงที่แบบว่าชอบย้อมสีผมไหมล่ะ ที่แบบผมไม่ใช่ผมตรงอะผมอยากโศกอะ หรือชอบทำแบบผมงอผมแบบม้วนอย่างเงี้ยผมยาว ชอบทาเล็บสีแดง มีแมวชอบเลี้ยงแมวอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ชอบใส่ ทับทิมนะ ลองไปดูแล้วกัน Teaching and Learning Spirit Guide ข้างบนเขาก็บอกว่าให้คุณแบบ Open Mind แบบว่า learn a new idea แล้วก็ให้สอนแบบ คนอื่นว่าที่คุณทำอันเนี้ยสำเร็จได้คุณทำยังไง ไม่งั้นคุณก็ไปสอนเขาว่าการที่จะหาคนรักดีๆ หรือจะ ให้ใครมาจริงจังด้วยเนี่ยทำยังไงนะคะ คนกลุ่มสองโอเคนะ บ๊ายบาย happy ดีอยู่แล้ว ไม่เครียดเนาะ คนกลุ่มสองเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกลุ่มสามนี่นะ คนที่เลือกอันนี้นะ มาดูนะว่าใครอิจฉาคุณกลุ่มสาม ใครอิจฉาคุณกลุ่มสามคะ Strength เคไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่า อันเนี้ยแสดงให้เห็นจะๆเลย เป็นคนที่แบบว่า ชอบแบบขัดคุณอะ ขัดคุณต่อหน้าต่อตาเลยแบบ คุณพูดอะไรก็ ถ้าสมมติว่าได้ยินเหมือนที่ทำงานอย่างเงี้ย ก็จะแบบขัดทันทีทันใดเลยอะแบบกลัวคุณแบบเกินหน้าเกินตาอะไรอย่างเงี้ย เบรกตลอด เบรกคุณตลอด เวลาคุยอะไรก็จะเบรกตลอด เวลาคุณทำอะไรก็จะเบรกตลอด เสนออะไรก็เบรกตลอด พูดอะไรก็เบรกตลอด ไม่รู้เป็นอะไร Six of Cup กลับหัว ถ้าคุณมีแฟนเนี่ยเขาก็อาจจะ หลงรักแฟนคุณไหมเคพีไม่รู้อ่ะ เนี่ยเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังแบบ มองลงไปในน้ำเนี่ย แล้วก็เห็นคู่รักเนี่ย อาจจะมโนไปก็ได้ว่าแบบว่า อาจจะมีเป้าแบบหลงรักแฟนของเพื่อนอะไรเงี้ย เนี่ยอยากได้นางอยากได้แฟนของคุณคุณกรุ๊ปสาม นางอยากได้อ่ะ Queen of Wands นางอยากได้ผู้ชายของคุณอ่ะ Energy แรงอยู่นะ เนี่ย เนี่ย อันนี้มือก็จับอันนี้ก็จับอยากได้อ่ะ หรือไม่งั้นตัวคุณอาจจะมีปัญหาอยู่กับแฟนนะคนกรุ๊ปสามแล้วคนคนนี้รอจะเสียบ เอีย The Moon สุดฤทธิ์ คือได้ยินเหมือนนางสวยอะ นางแบบ seductive อะเพราะไพ่ The Moon เนี่ยมันเหมือนแบบการอ่อยนะ แล้วนางก็แบบเป็นคนขี้อ่อยอะ เออ The Emperor กลับหัวจริงๆนะเขาอยากได้แฟนคุณอะคนกรุ๊ปสามหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ เขาอยากขโมย ดูดิในมืออะ อยากเอาอะ เนี่ย เนี่ย ถือวอน ดอกไม้ชักชวนอย่างดี เหมือนคุณมีปัญหากับแฟนคุณอยู่แล้วก็เหมือนนางแบบก็ อันนี้นะ ให้ความแบบปรึกษานู่นนี่นั่นรับฟังอะไรเงี้ย คนกรุ๊ปสามอย่าไปเล่านะจ๊ะมีอะไรอย่าไปเล่าให้คนอื่นฟัง อย่าไปเล่าเด็ดขาด คุณต้องไปอันนี้อย่างเดียว พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวถ้าคุณไม่มีคนคุยเนี่ยอย่าไปไว้ใจคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณไปวัดไปหาผู้ใหญ่ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้นะคะเฟนที่แบบว่าเขาจะ หวังดีกับคุณจริงๆอะนะ แล้วก็ไฟสปอนเนี่ยระวังนะทะเลาะกันต้องมีคอนฟ lict เกิดขึ้นแน่ๆกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนที่ energy คนที่อิจฉาคุณนะเป็นคนที่แบบสวยเป็นคนที่แบบ seductive เป็นคนแบบ มีแรงดึงดูดทางเพศสูงนะเนี่ย แล้วนางก็เป็นคนยิ้มเก่งเป็นคนที่แบบว่า พูดเป็นเป็นคนที่แบบว่า talkative อะแบบ เข้ากับคนได้ง่ายๆอะเหมือนแบบว่า พูดจาเป็นอะ แล้วก็มีเสน่ห์นะ คนกรุ๊ป3คนที่อิจฉาคุณเนี่ย ระวังนะ เนี่ย เห็นปะ Three of Swords ถ้าเป็นอีกเด็กนึงก็จะเป็นดาบปักหัวใจอะ เขากะจะรอเป็นมือที่3นะเนี่ย เคพีพูดตรงๆ คนกรุ๊ป3ระวังเพื่อนนะจ๊ะ คนที่เคพีบอกไปลักษณะเนี่ย คนที่แบบว่า แพรวพราวเนี่ย คนที่แบบเป็นที่ปรึกษาคุณเนี่ย เนี่ย ระวังคุณจะเป็นอีกาตัวเนี้ย แล้วนางก็เสียบแทนเป็นนกฮูกเหมือนกันเลย เนี่ย นกฮูกตัวสีขาวจ้องอยู่นะจ๊ะ จ้องคนนี้อยู่นะจ๊ะ เนี่ย The Emperor เนี่ย <laughs> ความจริงมันดังอยู่แล้ว นกฮูกด้วย แสดงว่าคนของคุณที่คุณคุยอยู่เนี่ย โคตรจะฉลาดเลย โคตรจะเก่งเลย The Emperor ขึ้น แล้วก็นกฮูกด้วยเนี่ย แล้วผู้หญิงคนเนี้ยที่อิจฉาคุณเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะจ๊ะ เขารู้ด้วยนะว่าเขาจะเข้ายังไงนะจ๊ะ น่ากลัวเด้อ เนี่ย round and round มันเกิดขึ้นแล้วนะ มันเริ่มขึ้นแล้วนะ ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วนะ ระวังให้ดีนะคนกลุ่ม3 เคพีโคตรอึดอัดเลยตอนนี้หายใจไม่ออกเจ็บหน้าอกจ้ะ เนี่ย you know what to do remember who you are สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า you are powerful loving and creative คุณเป็นเหมือนลูกของพระเจ้าอะ you are very loved เขาบอกว่าให้จำให้ได้ว่าคุณเป็นใคร แล้วคุณก็ต้องรู้ว่า คุณมีพลังแค่ไหน แล้วคุณก็ต้องรู้ว่า คุณน่ะ รู้ว่าต้องทำอะไร แล้วเขาบอกว่า trust your inner knowledge and act upon it without delay เคพีรู้สึกว่าคนกลุ่ม3คุณรู้อยู่แล้ว คุณมีเซนส์รู้อยู่แล้ว เขาบอกว่าให้เชื่อใน inner ของตัวเอง โอเคปะ เคพีก็มาเตือนนะ ก็ให้เพื่อนๆระวังตัว ถ้าตัดได้ตัดเลยเพื่อนที่แบบเป็นอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีหรอก แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นประสบการณ์เลยนะว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องเล่าให้คนอื่นฟัง สนิทแค่ไหนก็ไม่ต้องเล่า จริงๆ ไว้ใจได้ไงอ่ะ ใครจะรู้ได้ไงว่าใครจะไม่ทำร้ายเราทีหลัง โอเคปะคะ Thank you นะจ๊ะ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย คอมเมนต์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย see กัน see กัน <laughs> see you next clip สวัสดีค่ะ